สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะพาไปเรียนทำเค้กชิฟฟ่อน เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ มีกลิ่นใบเตยหอมๆด้วยค่ะ ส่วนผสมของเนื้อเค้กนะคะ มี2ส่วนค่ะ เริ่มทำส่วนผสมแรกนะคะ ร่อนแป้งกับผงฟู2รอบค่ะ ผสมน้ำมันพืชไข่แดงและน้ำใบเตยค่ะ ผสมส่วนที่2คือไข่ขาวกับน้ำตาลทรายนะคะ ส่วนนี้เราจะนำไปตีให้ขึ้นฟูตั้งยอดค่ะ ผสมส่วนผสมแรกนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมที่2นะคะ ที่เราตีขึ้นฟูจนตั้งยอดแล้วนะคะ มาผสมกับส่วนผสมที่เป็นแป้งนะคะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นำไปเทใส่แม่พิมพ์ 3 แม่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ วอร์มเตาอบอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ เราใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนอย่างดีเลยนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆค่ะ ส่วนผสมครีมมะพร้าวอ่อนนะคะ มีน้ำตาลทราย มีเกลือกะทิ แป้งกวนไส้ น้ำมะพร้าว เนยสด และเนื้อมะพร้าวค่ะ
เกลือ น้ำตาล เอากระจายตัว กระจายตัว เอาละกะทิ น้ำมะพร้าว คูณ2หมดแล้วเนาะ
นำไปตั้งบนเตานะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ เมื่อกวนจนเริ่มได้ที่แล้วนะคะ อาจารย์ก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ อาจารย์เรียกว่าสะดุ้งความร้อน ให้เนื้อมะพร้าวค่ะ อาจารย์ปิดไฟและใส่เนยสดลงไปคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วยกลงจากเตานะคะ แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ ครีมมะพร้าวอ่อนมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ รสชาติก็อร่อยค่ะ นักเรียนแอบป้ายชิมกันแล้วนะคะ อาจารย์วิปครีมสำหรับที่จะมาแต่งหน้าเค้กค่ะ สังเกตลักษณะของครีมที่อาจารย์ตีมานะคะ อาจารย์ปาดวิปครีมบนเค้กให้เรียบเสมอกันนะคะ แล้วก็ใส่ไส้มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ อาจารย์ปาดหน้าเค้กจนเรียบเนียนสวยนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะแบ่งเป็นชิ้นค่ะ นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ได้ลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ เมื่อตัดเค้กเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนก็ช่วยกันบรรจุลงในกล่องค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการแต่งหน้าด้วยเนื้อมะพร้าว เค้กมะพร้าวอ่อนสูตรนี้อร่อยที่สุดเท่าที่เคยทานมาเลยค่ะ